คลิป เมื่อเช้านี้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะพี่นงจะลงไปดูคลิปที่ ต้มหน่อไม้เมื่อวานเนาะ จะไปตอบคอมเมนต์ทุกอันเลยของเมื่อวาน สำหรับคลิปยาวเนาะ อยากตอบคอมเมนต์เพื่อน แต่เครื่องร้อน ขอบคุณนะคะพี่น้อยกาญจนี อยู่ห้าตาของเรานี่แหละ ไม่มีใครมาก็อยู่ห้าตาของเรา เอ๊ะทำไม เครื่องร้อนตอบคอมเมนต์ไม่ได้ละ เปิดแอร์สิ ตอนนี้พี่นง เปิดพัดลมมันก็เย็น เย็นอยู่ แล้วก็วันนี้ กลัวแบบว่า พี่นงเปิดปั๊มไว้เนาะวันนี้จะเปิดปั๊มให้หมดวันเลย คืนนี้จะเอาน้ำลงเนาะเอาน้ำใหม่ลง พี่นงคิดว่าจะไปซื้อเกลือสักหนึ่งถุงมาสาดตรงบริเวณที่เราเลี้ยงเหยื่อ จะไปซื้อเกลือบ้านน้องแก้วมาสักถุงหนึ่งแล้วก็เอามาสาดตรงที่เราเลี้ยงเหยื่อ กลัวแบบ เราขี้เกียจออกไปเผื่อไฟมันตกเนาะ เผื่อไฟมันตกแต่ก่อนจะนอนก็จะเปิดอยู่เนาะสักหน่อยนึงให้อากาศเย็นๆ ตอนนี้ก็ ดูคลิปของพี่ดาอยู่เนาะ น่ารักจังเลยพ่อบ้าน ถูกต้องแล้วค่ะแล้วแต่เขาเลย เมื่อเช้านี้แกงมันเหลือ กี่ถุงมัน106ถุง <laughs> 6ถุงพี่ดวงเอาหมดแล้วก็เมื่อกี้นี้ไปช่วยออนเก็บของขึ้นก็บอกออนว่า ถ้าเกิดว่ามาถึงบ้านป้าแมะมาถึงบ้านป้ามนทาเนาะ มาถึงบ้านป้ามนทา มาถึงบ้านป้ามนทาเหลือเท่าไรก็ฝากไว้เลย เราจะเอามากินเนาะ เอามากินได้ เราไม่อยากให้เขาลำบากใจกับเราเนาะ เพราะว่าเขาก็จะขายแค่หมู่ 3เนาะ ก็จะมาสิ้นสุดแค่บ้านป้ามน เหลือเท่าไรเอาใส่ถุงไว้เลยเนาะ เดี๋ยวแล้วเราเอามาอุ่นกินได้เนาะ เหลือเราก็เอามากิน เหลือเราก็เอามากินเนาะ ถ้าเขาเหลือเดี๋ยว ตอนเย็นพี่เพื่อนแท้ก็มาเอานะ ถ้าเหลือเดี๋ยวจะส่งข่าว ถ้าเหลือเราก็เอามากินได้ มันไม่เสียหาย แต่พรุ่งนี้เราก็จะทำลดลง ทำน้อย ทำน้อย ทำไม่เยอะเนาะ อาจจะทำสัก10ถุง เราไปบอกเพื่อนว่า ตัวเองไม่ต้องซีเรียสนะ ตัวเองไม่ต้องซีเรียสนะว่าเคร่งเครียดว่าจะขายหมดหรือไม่หมดนะ เพราะว่า เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เหลือเราก็เอามากินเนาะ เราก็เอามากินได้ ถ้าเหลือเดี๋ยวก็จะส่งข่าว จะส่งข่าวถ้าเหลือ ถ้าหมดก็แล้วไป แต่น่าจะเหลือ 7-8 ถุงนะตะกี้เนี่ย ก็เลย ซื้อน้ำหวาน ซื้อน้ำหวานชามะนาวไปให้ออนเนาะอ๋อพี่นงไม่ได้เอาเข้ามา ชามะนาวของพี่นง ก็เลยซื้อไปให้ออน ถามว่าจะกินน้ำอะไรไหมก็ซื้อน้ำไปให้เขาแก้วหนึ่งเนาะ จะได้สดชื่น ซื้อน้ำไปให้เขากิน เขามีน้ำใจเราก็มีน้ำใจกับเขาเนาะ เดี๋ยวจะซื้อน้ำไปให้เขาทุกวันเลย มีน้ำใจกับเพื่อน สำหรับออนนะ ไม่มีคำว่า ไม่ ถ้าคุยอะไรกันก็เขาจะช่วยเหลือเสมอเนาะ